ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนออนไลน์ ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเตรียมปริญญานุสรณ์วันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยเรียนรู้อำเภอบางพลี สำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีรับบัว
สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆห้องแมวเหมียวนะคะ สวัสดีวันพุธที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนอยู่ในหน่วยเรียนรู้อำเภอบางพลีนะคะ วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีรับบัวนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีรับบัว คุณครูไก่มีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลง แล้วก็เป็นการทวนการนับเลขนะคะ โดยเป็นเพลงนะคะ เดี๋ยวคุณครูไก่จะร้องให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะ พร้อมกับท่าทางประกอบนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราจะมาร้องเพลงพร้อมกันนะคะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับปูม้ามาได้หนึ่งตัว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปูมันหนีบ ฉันเลยส่ายหัว กลัวฉันกลัวฉันกลัว ปูหนีบฉันที่หัวแม่มือ ลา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  ลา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  เอามาพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ เริ่มเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จับปูมามาได้หนึ่งตัว หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ปูมาหนีบฉันเลยส่ายหัว กลัวฉันกลัวฉันกลัว ปูหนีบฉันที่หัวแม่มือ ลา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  ลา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  โอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือตัวเองค่ะ เอาละค่ะ ต่อไปเราจะมาเกี่ยวกับบทเรียนของเรานะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูไก่จะมาเล่าเกี่ยวกับประเพณีรับบัวนะคะ เรามาชมวิดีโอกันเลยค่ะ
ประเพณีรับบัว เป็นประเพณีประจำท้องถิ่นของชาวอำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดมาแต่สมัยโบราณ โดยมิได้ปรากฏหลักฐานว่ามีมาตั้งแต่ยุคสมัยใด ระหว่าง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ประเพณีรับบัวมีทีท่าว่าจะเสื่อมสูญไปนั้น ได้กลับมาฟื้นตัวอีกครั้ง ทางอำเภอบางพลีจึงได้ตกลงกันดำเนินการจัดงานประเพณีรับบัวขึ้น คือเริ่มงานวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ด และรุ่งขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด เป็นวันรับบัวอันเป็นครั้งแรกที่ทางราชการเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเพณีรับบัวของชาวบางพลี ในการจัดงานประเพณีรับบัวของทางราชการอำเภอบางพลี มีการแต่งเรือประกวดเริ่มมีมาเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ผู้ใหญ่บ้าน กำนัน ช่วยกันหาดอกบัวแจกข้าวต้มมัดแก่แขกต่างบ้านและผู้จัดเรือประกวดในวันขึ้นสิบสามค่ำเดือนสิบเอ็ด ประชาชนต่างถิ่นและชาวอำเภอบางพลีจะลงเรือล่องไปตามลำคลองสำโรง ร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานร่วมกัน ชาวบางพลีจะจัดสุราอาหารไว้ต้อนรับแขกต่างบ้าน ชาวต่างถิ่นคนใดรู้จักมักคุ้นกับชาวบางพลีคนใดบ้านใดก็จะพากันไปเยี่ยมเยือนสนุกสนานกับชาวบางพลีบ้านนั้นจนรุ่งเช้า วันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนสิบเอ็ด ต่างก็พากันไปดูการประกวดที่คลองสำโรง หน้าที่ว่าการอำเภอบางพลีในการจัดงานประเพณีรับบัว มีองค์ประกอบที่สำคัญคือมีการแห่หลวงพ่อโต ซึ่งแต่เดิมยังมิได้มีการแห่ดังเช่นสมัยนี้ และกระทำเช่นนี้สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน
สำหรับใบงานวันนี้นะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ที่สัมพันธ์กันและเขียนตามรอยปะค่ะ วันนี้คุณครูก็ครูไก่ขอจบการสอนออนไลน์ไว้เท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ